นี่ไงเรา นี่ไงเรา snipe quickscope snipe quickscope อะครับ เข้าใจปะเข้าใจกันว่าโอ้ยโดนตรงไหนยิง นี่ไงเรา หัวแตก หัวแตก ตอนนี้คิวเดสผม 8.0 นะครับ มาสิ คือใครอะ ตายสิ ตายสิ ตายสองสิ อยากตายสามปะล่ะ
Okay.
โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ อยู่กับผม TAMMER นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เข้าบ่อยเข้าเยอะเข้าแยะ ไม่ว่าจะ skin ปืน คลิปก่อนก็ไปเอา AWM มา หมดไปแค่ 1,200 เพชรเอง นี่เลยครับ วันนี้แฟชั่นใหม่นะครับ วีรบุรุษนัดสุดท้ายนะครับผม โอ้โห พบกับตำนานนักลาดนะฮะ นี่ไอตัวขี้ลาดเลย <laughs> ปิดแอนิเมชันนะครับ โอ้โคตรเท่อะผมแดงนะครับผมโอเคครับ ก็มีรางวัลก็ตามนี้เลยก็คือทั้งเซตมันนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นหน้ากากทรงผมเท่มากครับ แล้วเนี่ยก็จะเป็นเสื้อมัน กางเกงรองเท้านะครับ แล้วก็จะมีชุดอื่นๆ แล้วก็มีพวกกองศพอันนี้นะครับ ท่าปาดคอ แล้วก็มีบอร์ด แล้วก็มีกระเป๋านะครับผมเป็นแวมไพร์นะ คือมันเหมือนแวมไพร์เซตแวมไพร์อะครับ โคตรโกง โกงตรงไหนวะ <laughs> อะไรไม่รู้ขอบอกโกงไว้ก่อนก็ละกันโอเคครับแต่ก่อนที่เราจะสุ่มอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ให้ถึง คลิปนี้ขอสัก800ไลค์จะได้ปะ ได้ปะทุกคนผมไม่เคยขอ800ไลค์เลยแต่ถ้าได้นี่รักทุกคนมากเลยนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพราะว่าผมเสียเพชรไงมี 37,000 ไปฮะทีละ50เพชร โอ้โหได้อะไรเนี่ยเขาบอกว่าการันตีของรางวัลใหญ่6นัดนะครับก็คือรวมครั้งเนี้ย6นัดเนี่ย6นัดอันนี้ก็คือของรางวัลใหญ่แล้วมาลุ้นกันว่าจะได้อันไหนนะครับไป แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆครับยิงโป้งเข้าไปอุ้ยได้รองเท้าอันนี้ก็คือของรางวัลใหญ่นะครับพอได้ของรางวัลใหญ่แล้วเนี่ยมันจะรีเห็นไหมมันจะรีครับแล้วก็ยิงต่อตุ้ม ยิงต่อครับลองกดปิดแจ้งเตือนสิตุ้มเข้าไป อุ้ยได้กางเกงเอาเรื่องพอได้กางเกงมันก็รีใหม่นะครับแต่ถ้าได้เซตข้างบนเลยคือมันก็จะได้ทั้งเซตเลยอะ มาครับเปี้ยงก็ให้ ตุ้มอุ้ยได้เสื้อโอ้ my god โคตรคุ้มเลยเหลือแค่ทรงผมกับหน้ากากอนามัยนะครับไปครับขอทรงผมไปครับที่รักเร็วๆอย่ารอช้าเอ้ยได้กล่องศพมีแล้วเอ้ยทรงผมโอ้โหดวงดีจัด ดวงดีจัด เอ้ยผมจะหมดเพชรแค่1,000ไม่ได้นะเมื่อกี้มี 37,000 เอง ผมจะหมดแค่1,000ไม่ได้นะครับทุกคน ผมจะหมดแค่1,000ไม่ได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ได้ทั้งเซตอะโอ้โหผมได้ทั้งเซตโอ้โห มันคุ้มเกินไปหรือเปล่า มันคุ้มเกินไปเข้าไปที่แต่งตัวครับ นี่เลยนี่เลยแพ็กเกจคือผมจะเปิดแพ็กเกจดีป่ะวะทุกคน คือผมขาดแค่หน้ากากอะครับ ผมอยากเก็บไว้อย่างเงี้ย ได้ปะ ผมอยากเก็บไว้อย่างนี้ครับหน้ากากมันผมไม่ได้เอาไปใช้อะไรอยู่แล้วอะแต่ส่วนแต่งตัวนะครับอันนี้ก็คือเซตมันไงโอ้โหแค่นี้ก็เท่บ้าใจแล้วครับโอ้ยเดี๋ยวผมใส่แว่นของชุดกังฟูดากอนก็ได้เพราะผมไม่ชอบหน้ากากอยู่แล้วก็เท่เกินแล้ววันนี้ก็มีโหมดใหม่เข้ามานะครับผมก็มีชื่อว่าโหมด Deathmatch นะครับทีม Deathmatch คือมันเป็นโหมดที่เคยมีแล้วนะครับแล้วก็โหมดมีดบินเนาะคือมันเป็นโหมดที่มีแล้วแต่เอากลับมาเปิดใหม่นะครับแต่ว่าเขาอัปเดตใหม่นะฮะแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่าอุ้ยโคตรเข้ากันเลยนะดูดิ snipe ไก่เนี้ยโคตรเข้ากันนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็เสียเพชรยังไม่ถึงพันเลยอะเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดใหม่กันเลยครับว่ามันจะโก้ขนาดไหน โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มาเล่นโหมด deathmatch นะครับซึ่งผมจำได้แล้วว่าโหมดนี้มันเป็นโหมดที่ผมชอบมากนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆ 4v4 แต่ว่ามันจะมี item ให้เก็บนะครับคือสีม่วงเนี่ยจะอัพเกราะใช่ไหมสีเขียวเนี่ยจะเพิ่มเลือดนะครับส่วนสีเหลืองเนี่ยจะเป็นการเพิ่มลูกกระสุนนะครับแล้วก็จะมีเซตปืนให้เราได้เลือกเล่นนะครับมาเดี๋ยวเลือกเล่นเป็น
Okay.
UMP ดีกว่าเฮ้ย map นี้ได้อยู่ ผมไม่ชอบ map ที่มันโล่งเกินไปนะครับเพราะว่ายังไงอ่ะมันโล่งเกินถ้าปืนระยะไกลมันได้เปรียบกว่านะครับผมอยากชาร์จแล้วเข้าใจป้าผมอยากชาร์จอันนี้ก็จะเป็นลูกกระสุนให้เราเก็บนะครับมันต้องฆ่าให้ถึงเท่าไหร่วะทุกคนฆ่าให้ถึง40หรอใช่ป่ะมันเขียนเลข40ไม่แน่ใจนะครับว่าต้องฆ่าให้ถึงเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็จะมีคิวเดสโอ้ยโอ้ยชุดผมเท่เกินเฮ้ยโอ้ยโคตรเท่อะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับทำไมชุดผมเท่ขนาดนี้เราเก็บอันนี้ไปก็ไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าของมันยังเต็มอยู่ใช่ปะวะไม่ทันได้ดูนะครับแต่ถ้าเราเก็บที่อัพเกาะถ้าเราเก็บที่อัพเกาะดูนะจะเกาะ3นะครับจะเกาะ3เป็นเกาะ4เลยอะมาดิครับดันมาอยากมันก็ดันมาก็แค่นี้ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวก็ลุกนั่ง เดี๋ยวก็ลุกนั่งอุ้ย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 ลุกนั่งไม่ติดลุกนั่งไม่ติดนะครับ จะวิ่งทำไมวะเฮ้ยลุกนั่งไม่ติดโอ้เกินไป เฮ้ยแตกไปดิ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  แตกไปดิครับแตกไปดิครับ แตกไปดิครับแตกไปดิครับแตกไปดิครับ จูครับผมโอ้เพื่อนรัดว่ะเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนรัดว่ะ ทำไมเพื่อนรัดอย่างงี้วะ เพื่อนขี่ลาดเกินมาครับผม UMP UMP ลูกกระสุนจะหมด ลูกกระสุนจะหมดโคตรไวครับ ทำไมหมดนี้รู้สึกว่าเหมือนลากหัวยากด้วยนะ หัวแตกหัวแตกเดี๋ยวไปหาที่เก็บลูกกระสุนเพิ่มก่อนนะครับลูกกระสุนมันจะหมดแต่จริงๆเลือดไม่ต้องเก็บก็ได้ เฮ้ยเพื่อนโดนอะไรวะ เพื่อนโดนอะไรเพื่อนโดนอะไรใครฆ่าถึง40ก่อนคนนั้นชนะนะครับมาดิมันมี kill death บอกด้วยนะครับตอนนี้ kill death อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บตอนนี้ kill death ผม 3.0 แล้วนะครับเดี๋ยวขออัพเกาะก่อนมาดีผมบอกเลยว่าตอนนี้ step ผมพิ้วยิ่งกว่าสายน้ำนะครับแต่ตอนนี้อยากได้ที่เพิ่มลูกกระสุนมากเลยเพราะมันเราไม่สามารถเก็บปืนคนอื่นได้นะครับ เราไม่สามารถเก็บปืนคนอื่นได้หัวแตก หัวแตกไปดีครับหัวแตก2ไปดีครับทุกคน kill death 5แล้ว kill death ผม5แล้วครับมาดิวันนี้ผมเอ้ยลูกกระสุนสวย สวยครับลูกกระสุนที่อัพเกาะสวยเกาะขาวไปดีครับเกาะขาวไปดีครับ ครับดีครับเอ้ยเอ้ย เฮ้ยมันไม่ได้ยืนลงเอ้ยมันไม่ได้ยืนนิ่งถ้ามันยืนนิ่งเมื่อกี้ผมสามารถลุกนั่งได้นะครับลุกนั่งหัวแตกเลยอยากเจอคนอยู่นิ่งๆครับจะลุกนั่งหัวแตก โอ้ยมันจะกระโดดห้าวนะห้าวนะเองอะอุ้ยเฮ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 ้ยโอ้เกือบตายอุ้ย ตายได้ไงอะโอ้ผมตายได้ไงอะครับเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนเป็น M4 ก็ละกัน เฮ้ยเอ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 ้ย ปาเลยครับ ปาเลยครับ โอ้ไม่เข้าหัววะ จะลุกนั่งยิงหัวซะหน่อย มาดิครับขอตัวนิ่งๆขอตัวนิ่ง เฮ้ยไม่เข้าหัวเว้ย ทำไมเพื่อนต้องแย่งด้วยวะ มาดิครับปืนอะไรก็โหดมาแหละผมอะ มาดิมาดิ airdrop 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 อุ้ย snipe snipe ครับผม snipe quickscope quickscope ครับ quickscope ไม่โดน quickscope ไม่โดนครับผม quickscope ไม่โดนครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงเรานี่ไงเรา snipe quickscope snipe quickscope อะครับเข้าใจปะเข้าใจว่าโอ้ยโดนตรงไหนยิง นี่ไงเราหัวแตกหัวแตกตอนนี้ kill death ผม 8.0 นะครับมาสิมาสิ quickscope เก็บเลือด quickscope แล้วเก็บเลือด มาดิครับผมวันนี้ผมบอกเลยว่า step ผมเนี่ยโคตรผิว โคตรผิวนะครับ step ผมโคตรผิว เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวขอเก็บยาก่อนอู้เยอะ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 แมวแมวเยอะเยอะเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยมีคนอีกขอจูก่อนจูเก็บยาเฮ้ยจะเก็บยาแต่เสือกได้แล้วกระสุนเวนเอ้ย เวนเอ้ย เวนเอ้ยมันอยู่ไหนวะรู้สึกว่าจะอยู่แถวนี้นะครับ โอ้ยเวรกรรมของผมแล้วนี่ไงเล่า นี่ไงเล่าโยก โยก โยกครับผม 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 โยกครับผมนี่ไงเราโยกยิงเขาเรียก step โยกยิงเขาเรียก step โยกยิงนะครับมาดิเก็บเกาะก่อนเก็บเกาะ ตอนนี้ฆ่าได้16แล้วนะครับ ทำไมยาไม่เกิดเลยวะ เฮ้ยยาอยู่นู่นไกลเกินไปนะบางที เฮ้ยมีคนอยู่นี่ เออ <laughs> หัวแตก หัวแตกไปดิครับเก็บลูกกระสุนสวยงามที่รัก เฮ้ยเอ้ยได้แล้วกระสุน snipe มาว่าอ๋อมันจะเก็บให้ปืนที่ลูกกระสุนน้อยนะครับมาดิ มาดิมาดิมาดิเดี๋ยว quick เดี๋ยว quick เดี๋ยว quick quick snipe quick snipe quick snipe ครับผมมาดิครับตัวไหนก็ได้หมดอะตอนเนี้ยตัวไหนได้หมดเลย ตัวไหนได้หมดเลยถ้าห้าวอะถ้าห้าวอะ ถ้าห้าวอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไม quick snipe ไม่ออกทำไมเมื่อกี้ quick snipe ไม่ออกครับ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนผม quick snipe ไม่ออกเมื่อกี้เนี้ยขอปรับ snipe เป็นนี่ก่อนนะครับ เฮ้ยมันมีคนเกิดใกล้ผม เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนเกิดใกล้ผมขอโยกก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาใกล้ผมจะเป็นมือ snipe มือ snipe ที่โอ้ยระเบิดผมจะเป็นมือ snipe ที่ quick โหดระดับโลกนะครับ อยู่ไหนวะ นี่ไงเล่านี่ไงเล่า snipe quick snipe quick quick scope snipe นะครับ มาตี้มาตี้ มาดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาดิครับผมเอ็งห้าวนักหรอวะเอ็งคนบ้านไหนวะเฮ้ย เอ็งคนบ้านไหนวะเฮ้ย เฮ้ยผมไม่อยากเสีย snipe ผมไม่อยากเสีย snipe ทุกคนทุกคนผมไม่อยากเสีย snipe ทุกคนทุกคนทุกคนผมไม่อยากเสีย snipe ทุกคนเออเลือดมาดิมาดิ มึงห้าวนักวะมึงคนบ้านไหนวะเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงคนบ้านไหนวะ มึงคนบ้านไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยมึงคนบ้านไหนวะ เฮ้ยระเบิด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  เฮ้ยใครมาปาระเบิดเนี่ยมึงคนบ้านไหนวะ มึงคนบ้านไหนวะจูก่อนจูกจูกจูกผมไม่อยากเสีย snipe ทุกคนผมไม่อยากเสีย snipe มันจะมาเอามันจะมาพาก snipe ไปจากผม ไม่ยอมหรอกกูไม่ยอมหรอกเออ เฮ้ยเทียบก็ มาดิครับ เฮ้ย เฮ้ยมาตี้มาตี้ นี่ไงเรา เฮ้ยลูก snipe ลูก snipe หมด ลูก snipe หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะลูก snipe กูหมดลูก snipe กูหมดไม่ได้ใส่ลูกต่างหากแล้ว ลูก snipe ผมหมด มาดิครับตัวไหนแซบตัวไหนปากแซบตัวไหนปากแซบโผล่มึงโผล่มึงโผล่ มึงโผล่อย่าปากแซบให้มันมาก อย่าปากแซบให้มันมากเฮ้ยมันไม่ได้ปากแซบฝีมือมันแซบไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะ snipe ไปจากผม มันจะ snipe ไปจากผมทุกคนมันจะ snipe ไปจากผม เฮ้ยมาตี้มาตี้มาตี้เขาเรียก quick เขาเรียก quick snipe อะครับมาดิครับได้หมดทุกตัวเลย ได้หมดทุกตัวเฮ้ยเวลาเก็บลูกกระสุนต้องถือปืนด้วยปะวะ ผมไม่แน่ใจนะครับเวลาเก็บลูกอุ้ย อะไรนะ airdrop เฮ้ย M79 คิดหนักเลยไม่เล่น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  เอ้ยเกือบแล้ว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  อย่าอย่า อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้อ นี่ยังไงเล่านี่ยังไงเล่านี่ยังไงเล่า เฮ้ยเพื่อนเรานี่มา มันนอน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  นี่ไงเล่านี่ไงเล่า quick snipe อะครับไม่ได้ quick หรอกเอา snipe มาเล่นในหมดเนี้ยเอา snipe มาเล่นในหมดเนี้ย เฮ้ยเมาส์ผมไว้จัด เมาส์ผมไว้จัดเมาส์ผมไว้จัดกระทะ กระทะได้ไงอะ กระทะได้ไงอะนี่ก็ได้ นี่ก็ได้วะเออ โอ้เวรกรรมอุ๊ย โดน airdrop ทับทุกคนผมโดน airdrop ทับโอ้จบเลย ผมโดน airdrop ทับกับทุกคนจบเลย คิวเดฟ 8.5 ว่ะเอาว่ะ ถามจริงว่าใครมันจะมา god ว่าใครมันจะมา god มือ snipe เท่ากับผมอีกวะ ในโหมดเนี้ยมันจะมีใคร god มือ snipe เท่ากับผมอีกวะ มันจะมีใคร god step ใครมันจะ god step เท่ากับผมอีกวะครับทุกคนชนะแล้ว41 kill ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ quick snipe อะครับผมมาดี รู้จักมือ snipe น้อยไปแล้ว <laughs> โอเค ผมเป็นไงทุกคนกดไลค์ด้วยโคตรมันเลย โคตรมันนะครับโอ้โหดูดิเรามาดูกันใครฆ่าเยอะสุด มันก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วป้า18 ตัวนะครับโอ้โห บอกเลยว่าโคตรเถื่อนโอเคครับแล้วก็มาดูโหมดมีดบินซะหน่อยนะฮะมีดบินผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะพาไปดูกันแล้วกันนะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ6 โมงเช้าแล้วนะครับกูยังไม่นอนเลย <laughs> โอ้โห กูยังไม่นอนเลยครับผมยังไม่นอนเลยอะ มาครับเดี๋ยวเราเข้าไปในโหมดมีดบินกันนะครับสังหารศัตรูครบ20นะครับครบ20ก็มาดีครับเดี๋ยวขอเล่นสแป๊บก็ได้ ขอเล่นสแป๊บก็ได้ตอนนี้เราจะเป็นอมตะนะครับเดี๋ยวเราจะได้มีดบิน มาดิครับเราจะได้มีดบิน มาดิเราจะได้มีดบินน่ะคลิปนี้ผมตั้งใจทำมากๆเลยนะครับโอ้โหนอนต้อง 5:30 น่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ อุ้ยสะอึกสะอึกสะอึกทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับอ้าวอ้าวยืนยืน ยืน ยืนเอามีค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 นตายไปซะ โหมดมีดนะครับโอ้ยมีคนโยงบนมีคนโยงบน เฮ้ย อันแน่อันแน่ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยนั่นแน่นั่นแน่คือมันโดนทีเดียวมันตายเลยนะครับอย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งนะครับทุกคนอย่าอยู่นิ่งทุกคนอย่าอยู่นิ่งมันเปลี่ยนเป็นมือเปล่าไม่ได้นะครับใครถึง20 คิวก่อนคนนั้นชนะมาสิ มาสิก็ได้หมดอะ ใคร20 คิวก่อนก็ได้อีกเนี่ย ก็ได้อีกเนี่ย ถ้าจะวัดนะครับถ้าจะวัดใจว่าใครได้20 kill ก่อนโอ้ยเยอะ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  เยอะ เยอะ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  เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะ เยอะโอ้ยโอ้ยจุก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 ไม่อยากตายไม่อยากตาย เฮ้ยจุกจุกเข้าหัวมาติครับปามีดยังคมเลยโอ้ยผมปามีดยังคมไอ้นี่เฮาเหรอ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 ผมได้10 kill แล้วผมได้10 kill แล้ว ใครจะหยุดผมได้ว่าถามจริง ใครจะหยุดผมได้ว่าถามจริง ถามจริงว่าใครจะหยุดผมได้อะครับ ใครมันจะหยุดผมได้ เนี่ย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  เนี่ย เนี่ย เนี่ยมาสิ มาสิ มาสิ มาสิมาสิ มาสิ มาสิเฮ้ยไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย นี่อุ้ยผมตายทุกคนทำไมทำกับผมอย่างนี้อ่ะแต่คนที่จะได้10 kill ก่อนพวกเองก็รู้ใช่ปะว่าคือใครอ่ะ ตายสิตายสิตาย2สิ อยากตาย3ปะล่ะอยากตาย3ปะล่ะ14 kill แล้ว อยากตายอยากตายอยากตายอุ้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 ยเอาเรื่องนะผมเหลืออีกแค่6ตัวกลัวอะไรนะครับ ผมเหลืออีกแค่6ตัวครับทุกคน หืมหืม หืมหืมเดี๋ยวปลามั่วเลย เดี๋ยวก็ปลามั่วให้ตายเดี๋ยวก็ปลามั่วให้ละทม เฮ้ยเฮ้ยใครมันอยู่ใครมันเกิด เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาสิ อุ้ยอุ้ยไอ้นี่ปลาคมนะครับปลาคม ผมเหลืออีก4ตัวผมเหลืออีก4ตัวเนี่ยมึงห้าอุ้ยอุ้ยผมโดนเล็งไง แต่ยังไงผมก็ชนะดูจากทรงแล้ว รีบโยกเลยครับรีบโยกเลย อุ้ย มึงก็ดักเกิน อุ้ยเกินไปหรือเปล่าวะ ไอ้นี่ตายแล้วไอ้นั่นตายแล้วเฮ้ย นี่ไงล่ะเฮ้ยมัน protect มัน protect หรอ protect เหรอพ่ออุ้ยทำไมผมปามีดไม่ออกอ่ะ ฮะ ทำไมผมปามีดไม่ออกเหลืออีก10เหลืออีก2คนเฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ย เอ้ย เฮ้ย ทำไมปาไม่โดนวะ อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวผม20 kill แล้วฮ่าฮ่าชนะเฉย มาดีครับเองก็น่าจะรู้เองก็น่าจะรู้ว่าใครมันโหดกว่ากัน เองก็น่าจะรู้นะเองก็น่าจะรู้นะว่าใครมันโหดกว่ากันนะ <laughs> อยู่แล้วโอเคครับผมก็เล่นอะไรก็ชนะหมดเลยนะครับ MVP แม่งทุกเกม MVP ทุกเกมโอเคครับเอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ2โหมดใหม่บอกเลยว่าโคตรมันเลยนะครับผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็จะ6 โมงเช้าแล้วยังไม่ได้นอนเลยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ